เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางฮาบิบะ หลงสลำ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าแพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสตูล ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน การพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยนวัตกรรม ตาสับปะรดต้านยาเสพติด ประกอบการประเมิน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ดังต่อไปนี้ค่ะ จากนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ให้สถานศึกษาดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเสริมสร้างกระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกัน มีทักษะชีวิต และตระหนักรู้ที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ดิฉัน ในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาเล็งเห็นถึงความสำคัญและนโยบายดังกล่าว จึงได้ร่วมกับคณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน จึงได้ร่วมกันกำหนดวิธีการดำเนินงานการพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยกระบวนการตาสับปะรดต้านยาเสพติดของโรงเรียนบ้านท่าแพ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ค่ะ
T Target.
การสร้างเป้าหมายร่วมกัน ผ่านการจัดกิจกรรมแกนนำตาสับปะรดคู่ชุมชน เป็นการดำเนินงานร่วมกันระหว่างแกนนำนักเรียนสี่ฝ่าย และแกนนำของชุมชน ในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ ค่ายคุณธรรม กิจกรรมกีฬาสัมพันธ์ต้านยาเสพติด กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ส่งผลให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมของโรงเรียน เป็นที่ยอมรับ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว จากการมีส่วนร่วมของแกนนำนักเรียนและชุมชน
A Active Learning.
กระบวนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งผลให้ครูสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาบูรณาการกับกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมแอโรบิก กิจกรรมฐานการเรียนรู้เพลงคุณธรรม กิจกรรมไซโชว์ จนเป็นที่ยอมรับส่งผลให้เกิดนวัตกรรม และผลงานต่างๆ ได้แก่ รางวัลเหรียญทองกิจกรรมแอโรบิก รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ และรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมประกวดเพลงคุณธรรม เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียน ที่ได้คะแนนจากการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นป หก ตั้งแต่ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ
R. Relevancy.
กิจกรรมส่งเสริมทักษะการคิดสร้างสรรค์ โดยการเรียนรู้แบบโครงงาน โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ใช้สื่อเทคโนโลยี ส่งผลให้การประเมินตนเองของสถานศึกษา ด้านนวัตกรรมของนักเรียนอยู่ในระดับดี และโรงเรียนยังได้รับรางวัลโครงงานคณิตศาสตร์ และรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ
S U P Support and P Participation.
ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน และการมีส่วนร่วมจากชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการให้การสนับสนุนภาคีเครือข่าย ส่งผลให้โรงเรียนมีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพอย่างยั่งยืน
A. Authentic Assessment.
มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ส่งผลให้ครูมีทักษะการวัดและประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง และเหมาะสมกับผู้เรียน
R. Relation Community and Network.
เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน และเครือข่าย ผ่านกิจกรรมสถานีข่าวภายในโรงเรียนและชุมชน ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะความสามารถในการสื่อสาร
O. Opportunity.
มีการสร้างโอกาสการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง และเป็นที่ปรึกษา เพื่อนช่วยเพื่อนผ่านกิจกรรม คลินิกเสมารักษ์และห้องเรียนสีขาว และ
D. Develop.
การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ เริ่มตั้งแต่การวางแผน ออกแบบ วิเคราะห์สภาพปัญหาร่วมกัน ระหว่างผู้บริหาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ดำเนินกิจกรรมตามแผนที่ได้วางไว้ มีการกำกับติดตามตรวจสอบการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และนำผลที่ได้มาสรุปนำปัญหาอุปสรรคไปแก้ไขในการดำเนินงานต่อไป ผลจากการนำรูปแบบการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยนวัตกรรมตาสับปะรดต้านยาเสพติดมาใช้ ได้รับการยอมรับจากนักเรียน ครู ผู้ปกครอง โดยมีผลการประเมินความพึงพอใจด้านกระบวนการดำเนินงานอยู่ในระดับมากที่สุด และในด้านประโยชน์ที่ได้รับอยู่ในระดับมากที่สุด และได้รับการยอมรับเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด และโอกาสอื่นๆอย่างต่อเนื่อง จากผลการขับเคลื่อนนวัตกรรมส่งผลให้ตนเอง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในโรงเรียน ได้รับรางวัลเชิงประจักษ์ต่างๆ มากมาย รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขระดับเพชร และรักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และส่งผลให้ตนเอง คณะครู นักเรียนได้รับการยอมรับ มีผลงานเชิงประจักษ์ในระดับชาติ ระดับภูมิภาค และระดับเขตพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท ตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้บรรลุเป้าหมาย ผู้เรียนมีคุณภาพ มีความสุข เป็นที่ยอมรับ ทั้งนี้เป็นไปตามภารกิจหลัก ภายใต้คำขวัญของโรงเรียนที่ว่า มีคุณธรรม นำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง และขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ